สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับเรามาอยู่กันที่บ้านเขาดินใต้ครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามา เยี่ยมชมวัวครับ กับวัวสายพันธุ์พื้นเมืองครับ แล้วก็เรามาเรียนรู้ครับ ประโยชน์ของข้อดีครับ กับการเลี้ยง วัวพันธุ์พื้นบ้านหรือว่าพื้นเมืองของเราครับ ซึ่งวันนี้ครับเป็นวัวของคุณพ่อสำรวยครับ แกเลี้ยงวัวอยู่ประมาณ4ตัวครับ เป็นวัวสายพันธุ์พื้นเมืองครับ นี่แหละครับ เป็นวัวสีดำพื้นเมืองของเราครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแม่ฝูงครับ ที่ตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องครับ กับเจ้าหมูทองครับ ได้ประมาณ6เดือนแล้วครับ ซึ่งเราก็ต้องรอการติดตามครับ ว่าการให้ลูกของเจ้าหมูทองกับแม่วัวสายพันธุ์พื้นเมืองของเราว่าจะเป็นเช่นใดครับ ส่วนวันนี้ครับเราต้องมารู้จักประโยชน์ครับ ประโยชน์ของข้อดีของการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองครับ อันดับแรกครับคือ1ครับ ทนทานแดดครับ พวกวัวตัวนี้ครับ พวกส่วนใหญ่ครับวัวสายพันธุ์พื้นเมืองครับ จะทนทานต่อแดดครับ แล้วก็ทนร้อนครับ ทนฝนครับ เวลา คือง่ายๆครับ คือจะไม่ค่อยกระหายน้ำครับ เลี้ยงง่ายครับ อันดับ2ก็คือเลี้ยงง่ายครับ แบบเลี้ยงง่ายก็คือกินหญ้าไม่เลือกครับ กินหญ้าเก่งแล้วก็เลี้ยงง่าย นี่แหละครับ อันดับที่3ก็คือการให้ลูกครับโอ้ชนลูกเลยครับ ก็คือการให้ลูกครับ พวกวัวสายพันธุ์พื้นเมืองครับ โดยทั่วไปครับการให้ลูกนี่ก็ถือว่าให้ลูกดกครับ ปีต่อปีเลยครับ อย่างแม่วัวตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของเราครับ แม่วัวตัวนี้ครับ การให้ลูกครับ นี่ครับ ตัวดำก็เป็นรุ่นพี่เลยครับ นี่ครับ แล้วก็อีก2ตัวครับฝั่งนี้ครับ อย่างที่อยู่นี่ก็เป็นลูกที่2ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพศผู้ครับ ส่วนสุดท้องครับ นี่ครับ อยู่นี่ครับ สุดท้องจะเป็นเพศเมียครับผม นี่ครับ คือการให้ลูกของวัวสายพันธุ์พื้นเมืองของเราครับ ถือว่าให้ลูกดกครับ ให้ลูกเร็วครับ ปีต่อปีครับ ผมรับประกันได้ครับ นี่แหละครับ ประโยชน์ของข้อดีของการเลี้ยงวัวสายพันธุ์พื้นเมืองครับ และก็ส่วนใหญ่ก็คนบ้านเราก็ชอบนิยมเลี้ยงนะครับ แบบว่าเลี้ยงง่ายครับ กินหญ้าเก่งครับ ทนต่อสภาพอากาศครับ และก็อีกอย่างก็คือให้ลูกดกที่ผมให้ไว้ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ